สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยธิดา ตันตระกูล ผู้จัดการทั่วไปบริษัท Trend Micro ประเทศไทยจำกัดค่ะ ต้องบอกว่าทิศทางในปัจจุบันเนี่ยได้ transform ไปอย่างรวดเร็ว โดยมีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทนะคะ ในการ transform your business ให้ไปในทิศทางที่เป็นลักษณะ Digital Transformation มากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยในมุมของ Trend Micro ที่เป็นผู้นำทางด้าน Cyber Security มาตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ เราก็เลยมีการทำ Threat Research เองก็ดีหรือว่า Security Prediction นะคะ วันนี้ปิยธิดาจะยก Security Prediction ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ เรื่องต้นเนี่ยในมุมของการทำ prediction ในปีนี้เราค้นพบว่ามี ห้า เรื่องที่น่าสนใจนะคะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการทำงาน work from home นะคะ ที่จะมี threat actor ต่างๆ ที่เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น มีจุดสุ่มเสี่ยงที่โดนโจมตีได้ง่ายนะคะ เรื่องที่สองนะคะ ก็คือเรื่อง teleworking นะคะ หรือการทำงานออนไลน์นะคะ ในการประชุมออนไลน์เองก็ดีแอปพลิเคชันเหล่านี้มีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการ drive your business ให้ให้ไปในทิศทางที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่นำมาซึ่ง threat ที่เกิดขึ้นได้นะคะ เรื่องที่สามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับ news ต่างๆนะคะ COVID related นะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อปัจจุบันที่ทุกคนจะต้องตื่นตัวอยากหาข้อมูลนะคะ ไม่ว่าเว็บนั้นอาจจะเป็นเว็บที่ถูกต้องนะคะ เป็นเว็บของ government เองก็ดี หรือว่าเป็นเว็บที่เป็น fake news นะคะ อันนี้เองเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่า challenge เช่นกันนะคะ เรื่องที่สี่นะคะ ก็คือเรื่องการอัปเดต patch นะคะ ต้องบอกว่าทิศทางของในโลกปัจจุบันเนี่ยพอมัน move ไปเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นนะแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมันก็มีเวอร์ชันใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำอยู่สม่ำเสมอก็คือการอัปเดตเวอร์ชันของซอฟต์แวร์เวอร์ชัน patch ให้อยู่ในทันท่วงทีอยู่ใน up to date ให้ทันท่วงทีเสมอนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Data นะคะ อาจจะมี Data ที่เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับการ protection เนี่ย Data ที่เป็นหลาย ๆ อย่างที่สามารถที่จะเป็นนำมาซึ่ง threat ต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะคะ ห้า เรื่องเนี่ยเป็น ห้า เรื่องที่น่าสนใจสำหรับ Security Prediction ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทีนี้มามองในมุมของ period ที่พวกเรากำลังอยู่ณตอนนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ทาง Trend Micro เนี่ยเ, เราได้ทำ research นะคะ จากหลังบ้านเราเองก็ดีนะคะ เราค้นพบว่ามันมีอยู่ สี่ เรื่องค่ะ ที่น่าสนใจนะคะสำหรับในการเเป็นจุดหนึ่งที่เป็น Cyber Crime หรือ Cyber Security Threat ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้นะคะ เรื่องแรกนะคะ ต้องบอกว่า แน่นอนค่ะ ภาวะแบบนี้ทุกคนจะต้อง work from home นะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ เนื่องจากภัยคุกคามทางกายภาพก็คือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ คือเราเริ่มมีการ ไม่สามารถที่จะ ออกไปข้างนอกได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ สำคัญมากก็คือว่าเราอาจจะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากยิ่งขึ้น แอปพลิเคชันตัวแรกนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ และเป็นแอปพลิเคชันที่น่าระวังนะคะ ก็คือว่า หนึ่ง คือ online shopping นะคะ online shopping ก็เนื่องจากว่าคือถ้าเราจากที่ research ที่เราเห็นนะคะ การสูญเสียนะคะจาก online shopping เนี่ยมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะคะในปีที่แล้ว ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับการ payment ต่างๆนะคะ เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดสุ่มเสี่ยงที่ทุกท่านเนี่ยต้องพึงระวังไว้ เรื่องที่สองนะคะเกี่ยวกับ Food Delivery Application นะคะ แน่นอนตอนนี้ไม่สามารถที่จะไปทาน ร้านทานอาหารในร้านได้เราก็ง่ายเลยค่ะ ยกมือถือขึ้นมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็สั่ง Food Delivery Application ต่างๆ เพื่อเพื่อสั่งอาหารให้ deliver ถึงเราเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือมีเปอร์เซ็นต์ในการ ใช้งานมากยิ่งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วด้วยกันนะคะ ดังนั้นพฤติกรรมตัวนี้มันก็เป็นจุดสุ่มเสี่ยงเช่นกันนะคะ เรื่องที่สามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับพวก messaging application แน่นอนเวลาเราอยู่ในภาวะที่เป็นล็อกดาวน์หรือ work from home เองก็ดีนะคะ สิ่งหนึ่งที่ง่ายนะคะในการ contact คนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งการประชุมสื่อสารต่างๆ ก็คือ messaging application เหล่านี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น threat นำมาซึ่ง threat ต่างๆได้นะคะ จุดเข้าถึงตัวเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่อง government assistance นะคะ อย่างเช่นพวกข่าวสารต่างๆ แอปพลิเคชันจาก government ต่างๆนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ในปัจจุบันเกี่ยวกับข่าวสารการฉีดยาหรือว่าการฉีดวัคซีนเองก็ดีนะคะ หรือว่าการรักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็น threat ที่เกิดขึ้นได้ แต่ทุกท่านทราบไหมคะว่าทั้งหมดเนี่ยหลังบ้านนะคะ ทิศทางของเขาเองเนี่ยก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่บนคลาวด์ทั้งสิ้น ดังนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าในมุมของทิศทางที่อยู่บนคลาวด์เนี่ย Gartner เนี่ยเขาได้บอกว่าปัจจุบันเนี่ยการใช้งานบนคลาวด์เนี่ยมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เองเนี่ยการใช้งานเนี่ยที่อยู่บนคลาวด์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเอ่อจาก threat actor ต่างๆที่เมื่อกี้ดิฉันเล่าให้ฟัง สี่ ตัวนะคะ หลังบ้านเนี่ยเป็น แพลตฟอร์มที่เป็นคลาวด์หมดแล้ว transform ตัวเองขึ้นไปบนคลาวด์อยู่แล้วนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ Gartner ได้บอกว่า ทิศทางของบอร์ดนะคะ จะต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง security เนี่ยมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของบอร์ดเลยทีเดียวนะคะ อันนั้นก็คือเป็น prediction ของทาง Gartner ว่าพฤติกรรมเราเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่อง cyber security นะคะ ทีนี้มามองในมุมของเทคโนโลยีกันบ้างนะคะ ในปีปัจจุบันจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยทาง Gartner เองได้พูดถึงว่าจะมีทิศทางอยู่ทั้งหมด สาม เรื่องนะคะ แน่นอนเรื่องแรกก็คือ people centric นะคะ จะทุกอย่างจะจุดเริ่มต้นจากตัวเรานะคะ ไม่ว่าเราจะเข้าไป connect ในมุมของอินเทอร์เน็ต behavior ของเราเองก็ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งในพวก data ที่เป็น privacy มันก็จะมาจากเริ่มต้นจากเรานะคะ angle ที่สองก็คือในมุมของการ ทำงาน anywhere นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ออฟฟิศหรือว่าแม้กระทั่งอยู่ที่บ้านหรือว่าแม้กระทั่ง อยู่ที่ร้านคาเฟ่เองก็ดีนะคะทุกอย่างมันสามารถที่จะทำงานได้นะคะเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับ resilient delivery ก็คือว่าแอปพลิเคชันที่มีความ intelligent มากยิ่งขึ้นมีระบบ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น tools ต่างๆที่นำมาใช้นะคะทั้งสาม angle เนี่ยจะเห็นจุดที่เป็นจุดเชื่อมต่อการเพื่อ move on business ไปให้อย่างทิศทางที่ถูกต้องนะคะและปลอดภัยนั่นคือเรื่อง security และ visibility ค่ะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมในมุมของการ transform digital transform ขึ้นไปบน cloud เองก็ดีหรือว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้าไปก็ดีนะคะ security กับ visibility จึงมีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าอย่างมุมของ Trend Micro นะคะที่เป็นผู้นำของด้าน Cyber Security มาตลอดระยะเวลาระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะเรามีการเรามีทีมที่ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่อง Cyber Security Threat ต่างๆเข้ามานะคะตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเรามีการทำ tools ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับพวก security protection บน endpoint ถัดมาเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่อง gateway security นะคะ Trend Micro เราก็จะจะทำจะมี tools ตรงนั้นด้วยนะคะ โลกเริ่ม move on ไปเรื่อง virtualization มากยิ่งขึ้น Trend แน่นอนค่ะ Trend Micro ที่เป็นผู้นำทางด้าน Cyber Security นะคะเราก็มี solution ที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับ Security บน virtualization และในปีปัจจุบันจนถึงอนาคตเริ่มมีการพูดถึงทิศทางของการไป Cloud Transform ไป Cloud นะคะปัจจุบันนะคะ Trend Micro เองเรามี Cyber Security Platform นะคะที่เป็นเจ้าแรกและเป็นเจ้าที่ ครอบคลุมนะคะในทุกๆ angle ที่เป็นจุด vulnerability จุดสุ่มเสี่ยงของลูกค้าเองนะคะต้องบอกว่าจริงๆอ่ะในมุมของ Digital Platform นะคะเอ่อมันเหมือนกับการยกนะคะ on-prem ยก Data Center ทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปบน Cloud นะคะสิ่งหนึ่งการที่จะทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่ายกทั้งหมดเนี่ยทั้งก้อนเนี่ยขึ้นไปบน Cloud แล้วมีความ confidence สามารถรันงาน Data ไม่หายเนี่ยนั่นคืออะไรคะคือ security and visibility ถูกต้องไหมคะดังนั้นเรากลับมามองในมุมของ Digital Platform กันก่อนนะคะ Digital Platform เนี่ยแน่นอน User กลายเป็น Remote User นะคะ ได้ใช้งาน as a service มากยิ่งขึ้น แอปพลิเคชันที่อยู่บน Cloud นะคะ อีเมลเองก็ดีหรือ อี อาร์ พี หรือว่า whatever application ทั้งหมดนะคะที่ใช้งานนะคะมี Multi โอ เอส เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ Cloud เนี่ยอาจจะเป็น Multi Cloud หรือว่าเป็น Local Cloud หรือว่ายังเป็น On-Prem อยู่เรียกว่า Hybrid Cloud เองก็ดีนะคะหรือว่าอนาคตอาจจะมีทิศทางของการ engage ของตัว ไอ โอ ที หรือว่า โอ ที เข้ามากับ environment ของท่านนะคะเหล่านี้ก็คือจะเป็น Digital Platform ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะแล้ว Digital Platform ตรงนี้เนี่ย Challenge คืออะไรนะคะจะเห็นได้ว่าจริงๆทุกๆ angle ของ Digital Platform เนี่ยมันสามารถที่จะมีจุดที่เป็น vulnerability ใหม่ๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น endpoint vulnerability นะคะ หรือว่า phishing social engineering นะคะ ที่เป็น threat ต่างๆที่เข้ามาได้ หรือแม้กระทั่ง OPatch ของตัว โอ เอส เองก็ดีนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พวก network vulnerability นะคะ และอันนึงที่น่าสนใจนะคะ ก็คือว่าในมุมของ vulnerability โอ ที device ต่างๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ หัวใจของตัว Digital Transform เอ่อ Digital Platform อันนั้นนะก็คือ Data Center เมื่อก่อนเราเรียก Data Center แต่ว่าพอเรา move ไปบน Cloud แล้วเราจะเรียกว่า Cloud Center ใช่ไหมคะ Cloud ดังนั้นเนี่ยก็คือเป็น Cloud Service ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่อง Security ค่ะ ดังนั้นเนี่ยในมุมของ Challenge นะคะที่เกิดขึ้นกับ Cloud Team นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขามีการแน่นอนทุกคนลงทุน Cloud ไปแล้วนะคะ แต่สิ่งที่เราเป็น Challenge ของสำหรับ Cloud Team ที่เกิดขึ้นที่เราสามารถที่จะคุยกับทาง Cloud Team ได้นะคะ ก็คือว่าหนึ่ง Challenge ของเขาก็คือเรื่องเอ่อ limited เอ่อ automate นะคะ automation นะคะสำหรับการทำงานอยู่บน Cloud นะคะ แล้วก็มี tools มากมายนะคะที่มีบทบาทและให้ความสำคัญที่ต่างกันไปนะคะ และรวมถึงการการ implement security เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มาพร้อมตอนที่ build pipeline ที่เกิดขึ้นในบน Cloud ดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ Cloud Team เนี่ยเขาต้องการนะคะ เขาต้องการ security นะคะ ตัวหนึ่งที่ ไม่ทำให้ระบบเนี้ยช้า นะคะ ดังนั้นเนี่ยคือเป็นเป็น demand สำหรับทาง Cloud Team เลยนะคะ ว่าจะต้องเป็น Security ที่ไม่ได้ทำให้ระบบของเราช้า เพราะว่าเนื่องจากว่าที่ใช้อยู่เนี่ยมันอาจจะเป็น multi เอ่อ tools ต่างๆเนี่ยมันก็การเชื่อมโยงเนี่ยมันอาจจะไม่ทันท่วงทีนะคะ ทีนี้ในมุมมองของ ซี ไอ เอส โอ หรือว่าในมุมมองของ S O C Team เนี่ย S O C Team กันบ้างนะคะ ว่า challenge อะไรในการ move ไปบน cloud นะคะ แน่นอนเรื่องแรกคล้ายๆกันก็คือว่ามี tools มากมาย การ alert ที่ pop up ขึ้นมามากมายก็เกิดขึ้นนะคะ และมันก็มีความ limit ของการดู visibility เพราะทุกอย่างเป็น tools ที่แยกจากกันหมดเลยนะคะเอ่อเป็น tools ที่เป็น silo data silo ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีการเชื่อมโยงกันนะคะทำให้ไม่ได้เห็นภาพภาพเดียวที่ชัดเจน เรื่องถัดมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ compliance ค่ะ การ config ที่ถูกต้อง การ config ที่พลาดไปแค่หนึ่ง step อาจจะเป็นช่องโหว่ของท่านก็ได้นะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือว่า resource อะค่ะมีจำนวนจำกัด ดังนั้นเนี่ยอันนึงที่เป็น demand นะคะ ความต้องการของทั้ง ซี ไอ เอส โอ หรือว่าทั้ง S O C Team เองเนี่ยเขาต้องการ tool ตัวหนึ่งค่ะ ที่สามารถที่จะ detection response อย่างรวดเร็วในมุมของการ extended enterprise tool ทั้งหมดสำหรับบน cloud นะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะถ้าพูดถึงจาก challenge ในมุมของ Digital Platform เองที่เกิดขึ้นนะคะ Threat ใหม่ๆ Vulnerability ใหม่ๆนะคะความต้องการของ Cloud Team และความต้องการของ ซี ไอ เอส โอ นะคะมันเลยทำให้วันนี้นะคะ Cyber Security เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญนะคะในการ transform environment นะคะทั้งหมดจาก on-prem ไปบน Cloud หรือแม้กระทั่งการ migration หรือทิศทางการใช้งาน business บน Cloud เนี่ย Cyber Security เลยมีบทบาทสำคัญนะคะสำหรับยุคปัจจุบันและต้อง enable ให้ทันท่วงทีด้วยค่ะ ในมุมของ Trend Micro เองนะคะเราเองเนี่ยเราเป็นปัจจุบันเรามีแพลตฟอร์มตัวหนึ่งชื่อว่า Cyber Security Platform ของเรานะคะซึ่งเรากำลังจะ launch ตัวที่เรียกว่า Vision One นะคะซึ่งในตัวของ Vision One เองเนี่ยมันเป็น Optimize Enterprise Threat Defense นะคะให้กับองค์กรของท่านที่ transform ไปบน Cloud แล้วนะคะโดยที่ Trend Micro เองเนี่ยเรามีทั้งหมด สาม component สำหรับตัว Vision One นะคะตัวแรกนะคะแน่นอนก็คือ Cloud One สำหรับลูกค้าที่ transform ตัวเองไปในทิศทางที่เป็น Cloud Infrastructure ละเป็นลูกค้า AWS เองก็ดีแอปพลิเคชันที่ใช้บน Cloud นะคะแม้กระทั่ง tools ต่างๆที่เป็น security tools ที่อยู่บน Cloud นะคะอันนี้เราก็จะมีตัว solution ที่เรียกว่า Cloud One นะคะเข้ามาตอบโจทย์ให้ท่านมี visibility สามารถที่จะ protect environment ที่อยู่บน Cloud ได้ทันท่วงทีทุกๆ component ด้วยกันนะคะตัวที่สองนะคะก็คือตัวเรียกว่า Apex One นะคะ Apex One ก็คือณปัจจุบันเนี่ยเป็นการ protection detection สำหรับลูกค้าที่เป็น endpoint นะคะหรือว่า device ต่างๆนะคะ solution ของ Trend Micro เองนะคะก็คือเรามีทั้ง solution ที่เป็นบน on-prem เองก็ดีและบน as a service ด้วยนะคะตัวสุดท้ายก็คือตัว Network One นะคะต้องบอกว่า Network One เนี่ยเเรามี Market Leader นะคะที่เป็น Publish นะคะออบอกว่า Trend Micro เองเนี่ยเราเป็นเจ้าที่หนึ่งนะคะเจ้าแรกแล้วก็เออโทษทีค่ะเป็นเจ้าที่ตอบโจทย์ในทิศทางของ vulnerability สามารถหา vulnerability ได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั่วโลกนะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะทั้งสาม component เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้อย่างมีประสิทธิภาพและมี visibility เป็นแพลตฟอร์ม Cyber Security Platform ที่เรียกว่า Vision One ค่ะ ทีนี้มาดิวดาวลงนะคะสำหรับตัว Cloud One นะคะสำหรับลูกค้าของ AWS นะคะปัจจุบันเนี่ย Trend Micro เองตัว Cloud One เนี่ยก็คือเป็น Platform Service ที่ช่วย Builder และ Security Team Improve นะคะการทำ Security on top บน AWS Native Security Offering นะคะซึ่งเรามี Component ทั้งหมด หกบวกหนึ่งนะคะ ก็คือว่าปัจจุบันนี้เราทำได้อยู่ประมาณเอ่อ compliance ของเราประมาณหกบวกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งเนี่ยก็คือเรากำลังจะ launch นะคะ แต่ว่าเราสำหรับลูกค้า AWS เนี่ยนะคะ เราจะพูดถึงในมุมของ หก ตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือว่าเราสามารถที่จะมี service ทั้ง หก ตัวเนี่ย provide สำหรับลูกค้า AWS นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้ตัว อี ซี ทู นะคะ วี พี ซี หรือว่า เอส ทรี Bucket นะคะ เราก็จะมี solution ที่สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้ว่าในมุมของ Security เราเนี่ยถ้าใช้งานของ AWS แล้วเนี่ย Trend Micro จะเป็น Solution Security on top ช่วยช่วยให้ท่านมั่นใจสำหรับการ protect data นะคะ แล้วก็ transform ไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกทั้งเนี่ยมี Architect Framework ที่ถูกต้องด้วยนะคะ ทีนี้ลองมาดูในมุมของการ offering นะคะใน AWS Marketplace กันบ้างนะคะ ต้องบอกว่า Trend Micro เนี่ยเราเป็น partner ที่ดีกับ AWS เรามีการทำงานร่วมกันนะคะ มาตลอดระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เลย identify สามารถที่จะแบ่งออกมาเป็น สาม angle ด้วยนะคะสำหรับ Cloud Hygiene น่ะเราก็มี solution นะคะ จะเป็น Cloud One File Storage นะคะ แล้วก็ Cloud Conformity นะคะ ที่เขามาช่วยในตอบโจทย์สำหรับในมุมของการ runtime Security เองก็ดีนะคะ การทำงาน Operation นะคะ เรามี solution ที่เรียกว่า Cloud One Workload เข้ามาช่วยนะคะ Build Foundation ให้ strong มากยิ่งขึ้นนะคะ เรามี Cloud One Network นะคะ ที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์ในมุมของการ Connect นะคะ ไปอยู่ทิศทางข้างนอกนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือ Security everywhere นะคะ เรามีไม่ว่าจะเป็นการ build up container เรามี solution สำหรับ container การ build up application เนี่ยก่อนขึ้น application เรามี secure application security Cloud One นะคะ เรามี open source security ที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์สำหรับลูกค้า AWS ด้วยนะคะ วันนี้ปิยธิดาจะยกขึ้นมา สาม ตัวนะคะสำหรับเล่าให้ฟังว่าในมุมของการ detection protection and response ของ Trend Micro เนี่ยที่สามารถช่วยให้กับลูกค้า AWS ได้เนี่ยมีอะไรบ้างและที่น่าสนใจนะคะตัวแรกนะคะต้องบอกว่าแน่นอนค่ะการไปในทิศทางที่เป็นบน Cloud ที่เป็นโดยเฉพาะลูกค้าที่เป็น AWS เองหรือว่าลูกค้าที่เป็น Cloud นะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญและให้ความสนใจก็คือเกี่ยวกับเรื่องการ configuration นะคะซึ่งตรงจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากสำหรับทิศทางเวลาเรา move ไปบน Cloud แล้วซึ่งตัว Cloud Conformity ตัวนี้ค่ะจะช่วยเข้ามาตอบโจทย์ยังไงนะคะกับลูกค้า AWS ก็คือว่าเราจะมีการสแกนนะคะการดูว่า configuration อันเนี้ยบน Cloud เนี่ยถูกต้องไหมตรงตาม best practice ที่ถูกต้องไหมอะไรยังไงอะไรแบบนี้ค่ะก่อนที่จะปล่อยผ่านไปนะคะและอีกทั้งเนี่ยตัว Cloud Conformity เนี่ยสามารถที่จะช่วยนะคะตอบโจทย์เรื่อง compliance สำหรับลูกค้าที่ให้ความสนใจเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ตัวที่สองนะคะก็คือตัว File Storage นะคะแน่นอนหลังจากที่เรา move จากในส่วนที่เป็น on-prem แล้วเนี่ยไปอยู่บน cloud สิ่งที่ก็ยังเป็นหัวใจสำคัญนั่นก็คือ Data ดังนั้นเนี่ยเราจะมั่นใจได้ว่า Data ที่อยู่บน เอส ทรี bucket เนี่ยเป็น Data ที่ real แล้วก็ปลอดภัยจริงหรือเปล่านะคะเราก็ต้องมีตัว File Storage ตัวนี้เข้ามาช่วยในการสแกนก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัจจุบัน เอส ทรี bucket อะค่ะ มันมีการ connect หลาย ๆ ที่ แล้วก็แอปพลิเคชันต่าง ๆ เนี่ย มันก็แอปพลิเคชันต่าง ๆ เนี่ย มันก็เริ่มเริ่มมีความ intelligent มากขึ้น ไม่ว่าจะใช้งานของแอปพลิเคเอ่อเว็บแอปพลิเคชันเอง หรือว่า mobile application ดังนั้นก่อนที่เอ่อ save data ลงใน เอส ทรี bucket เนี่ย ตัว ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ตัว ไฟล์ storage อะค่ะ ตัวนี้จะทำการสแกนก่อน ถ้าเกิดเป็นเป็น Data ที่ถูกต้องเนี่ย เขาก็จะปล่อยผ่านในการเซฟบน เอส ทรี bucket แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น Data ที่น่าสงสัยเราก็จะ reject นะคะ เราให้ไปเช็คใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ สำคัญสำหรับการ transform ตัวเองเข้าไปในสู่ที่เป็น cloud ด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายแน่นอนตัวนี้เป็นตัวที่เป็นหัวใจหลักเลยค่ะ ก็คือตัว all in one workload security นะคะ ถ้าเกิดทุกท่านเนี่ยก่อน transform มาก่อนมาเป็นลูกค้า AWS ก่อนที่จะ transform ไป cloud เนี่ยทุกท่านแน่นอนต้องผ่าน environment ที่เป็น virtualization นะคะ จะต้องรู้จักตัวหนึ่งของ Trend Micro ที่เรียกว่า Deep Security ตัวนี้นะคะฟีเจอร์เหมือนกันก็คือเป็น tools ตัวเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อสำหรับบนบน cloud ว่าเป็น Cloud One Workload นะคะฟีเจอร์เหมือนกันนะคะ เป็น anti malware นะคะ antivirus และ virtual patch เองก็ดีนะคะสามารถทำงานที่อยู่บน cloud ที่เป็น AWS ได้ เป็น Foundation Security ที่สามารถที่ทุกท่านมั่นใจและตอบโจทย์ได้ว่าบน environment นี้ปลอดภัยนะคะสำหรับลูกค้า AWS นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้พูดคนเดียวนะคะ แต่เรามีการการันตีนะคะจากหน่วยงาน หน่วยงานกลางนะคะทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Forrester เองก็ดีนะคะ Gartner ไอ ดี ซี นะคะว่า Trend Micro Solution เนี่ยไม่ว่า Solution ไหนเราเป็น leader หมดสำหรับเรื่อง Security นะคะ แล้วก็ MITRE เองเนี่ยก็ได้พูดว่าทาง Trend Micro เองเนี่ยมีการ detection ที่รวดเร็วนะคะ top ทู นะคะ ไม่ว่าในปีนี้นะคะ ปีล่าสุดเองก็ดีนะคะ เราก็ได้อันดับต้นๆเช่นกัน ทีนี้ในมองในมุมของ leader สำหรับ Security Cloud Market กันบ้างนะคะ Trend Micro เองเนี่ยเรา Market Share อันดับหนึ่งนะคะ มา ระยะเวลา เจ็ด ปีแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ที่เป็น Market Share สำหรับ Hybrid Cloud Workload Security ที่เมื่อกี้ที่ฉันพูดถึงเรื่อง Deep Security นะคะ แน่นอนทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกับชื่อ Deep Security ปัจจุบันเราเปลี่ยนมาเป็นชื่อ Cloud One Workload Security นะคะ ตัวนี้ก็ยัง continue ในการความ consistency ความ firm หรือว่า เทคโนโลยีที่ ตอบโจทย์ลูกค้านะคะอยู่ตลอดนะคะ อีกทั้งเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยสองพันยี่สิบเอง Market Guide นะคะสำหรับ Cloud Workload เองนะคะก็ได้มีการ Gartner เองเนี่ยก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเจ็ดข้อที่เป็น recommended นะคะสำหรับ security บน Cloud Trend Micro ตัว Workload Security เองเนี่ยเราได้รับ recommend ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะจาก เจ็ด ข้อที่ทาง Gartner ได้กล่าวไว้นะคะเพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะเราเรามี experience customer นะคะที่ใช้งาน Cloud One บน AWS Platform นะคะจากทาง Club Corp นะคะซึ่งเป็นทางคุณ S ซี ไอ โอ นะคะของ Club Corp ได้บอกว่าจริงๆนะปัจจุบันเนี่ย Trend Micro เนี่ยสามารถที่จะ protect environment ของ Club Corp ได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์มากกว่าเอ่อตอบโจทย์และ save budget นะคะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยที ทีเดียวนะคะโดยที่ทางองค์กรเนี้ยมี visibility มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีการ detection ที่เร็วทันท่วงทีมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือ คุณ เอ็ม เจ นะคะ ซี อี โอ นะคะ ก็เป็น business เกี่ยวกับ cloud นะคะได้กล่าวไว้ว่าในมุมของ Trend Micro เนี่ยนะคะ สามารถที่จะ offering better security ให้กับลูกค้า AWS และสามารถทำให้ scalable ง่ายดายสำหรับตัว AWS มากยิ่งขึ้น อีกทั้งอันนี้น่าสนใจมากก็คือ สามารถ save budget สำหรับ security บน AWS ได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าจากในมุมของทั้งเทคโนโลยีทั้ง environment ที่เปลี่ยนแปลงไป และทั้งลูกค้าที่เป็น experience ลูกค้าของทั้ง AWS และ Trend Micro จะเห็นได้ว่าปัจจุบันค่ะ ในมุมของการ invest เรื่อง ในมุมในมุมของการ transform ตัวเองนะคะ ขึ้นไปสู่ cloud เองก็ดี สิ่งที่สำคัญและเป็นหัวใจนะคะสำหรับการ transform เข้าไปเนี่ยก็คือ Cyber Security Platform ค่ะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นในองค์กรมากยิ่งขึ้นนะคะ และรู้สึกมั่นใจในการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่รวดเร็วและ ตอบโจทย์นะคะ มีประสิทธิภาพได้ทันท่วงทีมากมากขึ้นค่ะ ดังนั้นวันนี้เองนะคะปิยธิดาก็ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้นะคะ หากท่านใดนะคะมีคำถามนะคะ อยากที่จะสอบถามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะเข้ามา ฝากคำถามไว้ในบูธของทาง Trend Micro ได้นะคะ หรือว่าหลังจาก session นี้ได้ค่ะ ก็วันนี้เองก็ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ